เธอสอนหลานเห็นไหม
ทำไม
กำลังท่องจำ
อะไร
ฮะ
ทำไม แลบลิ้นแผลบแผลบแล้ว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 
ได้เรื่องแล้วไหมล่ะ ได้เรื่องแล้วไหมล่ะ
ไม่ใช่
ได้เรื่องแล้วไหมล่ะ
หนูแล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 
ไหนลูกกงสอนอะไรหนู ดูดิ กงสอนอะไรหนูนู้นดูดิ
แม่ชวนไอ้เจ้าไอ้เจ้าเจ้าตัวได้คุยนะ
ก็เห็นเสื้อลายๆ
ไอ้กล้องวิดีโอที่มีฮาร์ดดิสก์ในตัวอย่าเพิ่งซื้อมาใช้
พี่น้องเกือบไปแล้ว
คือถ้าหากว่าตั้งถ่ายนานๆเนี่ยนะ ถ้าถ่ายปั๊บปิดแป๊บปิดสักห้านาทีสิบนาทีอย่างเงี้ยไม่เป็นไร ถ้าถ่ายนานๆแล้วมันร้อน มันร้อนแบบสมมติว่าเราเรามีงานสังสรรค์หรือมีงานสัมมนาเนี่ย ตั้งทิ้งไว้นานๆแช่มันร้อน มีอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยไม่ใช่ที่คณะ คณะเรามีอยู่ตัวหนึ่งซื้อมา อาจารย์เขาใช้บอกไม่ไหวเลยมันร้อนมาก ถ่ายไปแล้ว ไม่ใช่ถือไม่ได้หรอกคือเขากลัวมันพอร้อนมากๆแล้วซีซีดีมันจะเป็นน้อย แต่ถ้าแบบว่าถ่ายแบบนี้ไม่เป็นไร
พอแล้วไม่เป็นไรไว้
ชูไอ้เจ้ามินขึ้นมาเลย ยู ยู ยูอย่าบังหน้าพ่อชูวะ เออ
วันนั้นพี่เขียนโฆษณานะ ป่าก็ไม่ได้ไปทำกินเลยถ่ายตลอด มันเป็นเอาไปโฟกัส
ไม่เอา อืม
ไงไง
ใหญ่ไหม
แม่
หืมแต่พวกมันไปอยู่แล้วแหละมันไปมาแล้วแหละ
เขารู้จักที่สุราษฎร์ เขาเปิดสตูดิโอถ่ายภาพที่สุราษฎร์แล้วเขาบอกว่าเขารู้จักมังกรดำด้วยเขาบอกมังกรดำอ่ะจะเป็นเจ้าพ่อมินอนต้า
ใช่เมื่อก่อน
อืม
เมื่อก่อนเจ้าพ่อแม่นางต้า
บอกมีมินอนต้าหลายตัวนี่เมื่อก่อน
ใช่
เป็นเจ้าพ่อมินอนต้าเขาบอกเขาบอกเขาเคยคุยกับป๋าด้วยนะ
อืม
ตอนป๋าไปสอนน่ะ
ดิจิตอลมินันต้า
เห็นยังหนูไปถ่ายรูปน้องเห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปถ่ายรูป
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ป๋าเอาเอารูปไปล้างหน่อย
ไปถ่ายรูปหนู
เอาลูกไปล้างอะสิงโตเห็นหน้า
เออ ป๋าเอารูปไปล้างแล้วน้องโฟโต้หน่อยไป
อืม
เอาไปอัดแล้วน้องโฟโต้หน่อย
ได้ได้ได้นี่
อืม ได้สิ
ฮะ
ได้สิ
ได้ได้นี่ฟรีป่ะสีไม่กี่แผ่นนะกี่ใบรูปใหญ่
เพียบเลยสิบสองคูณสิบแปดไม่ได้เอาไปอัดเลย ปลา แล้วก็สีส้ม สีฟ้า ทะเลนะเห็นไหมทะเลลูกทะเลโยนลงทะเลเลย ปุ้งโยนลงทะเลเลย โยนลงทะเลเลยจุ้งเลย ลูกหนูกินนมจุ๊บจุ๊บ เห็นไหม สน สนกี่ใบนะ เห็นไหม สองใบสนสามใบสนกี่ใบ สิบใบ